คือไม่ร้องแบบไม่ร้องไม่หยุดไม่ร้องไม่หยุดต้องมีน้ำตาไอคนเนี้ยอยากเห็นน้ำตามันสักครั้งอะ
โอเคถอย
พี่เลือกคันแพงที่คิดว่าพี่คิดว่าแพงที่สุดเลย
ทำมีท่าไหนบ้างแก
พี่อ๋อง
สะดุดปลั๊กไฟพี่
ต้องขอโทษพี่เขาอะ
เครียดจนมันร้องไห้อะ
มันเข้าใจว่ามันเป็นรถคลาสสิกอ่ะมันเก่าอ่ะมันรุ่นเก่าอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official นะคะทุกคนคือวันนี้เนี่ยซันติงไอเดียออกแผนการชั่วร้ายอีกแล้วคืออยู่กับพี่อ้อยทีไรก็มีแต่แผนการชั่วร้ายแล้วจริงๆ
ทำไมแกชอบมาก คนอื่นเขาเข้าใจผิดทั้งที่พี่เป็น
หนูพูดจริงๆ
ผู้หญิง
ยังจำได้นะคลิปผีนะยังจำได้อยู่นะพวกแก
เรื่องนี้หนูจะไม่ยุ่งนะคะแต่เรื่องนี้ยุไม่ยุ่งไม่ได้หนูได้ข่าว
ครั้งนี้แกเป็นคนวางแผน
หนูได้ข่าวว่าพี่จะไปอะไรนะ
ถ่ายงานกับพี่ๆไฮโซปาร์ตี้แล้วก็มีมีดีเจในสังกัดเรา
แล้วมันมีคนคน อืมซึ่งหนูรู้จักดีเลยคนนี้อ่ะคือมันเป็นคนที่แบบถามว่าแบบตั้งแต่หนูรู้จักมันมามันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรนะแต่หนูอยากเห็นมันแต๋วแตกแต่หนูอยากเห็นมันแต๋วแตกอะเอาให้ร้องไห้เลยคือไม่ร้องแบบไม่ร้องไม่หยุดไม่ร้องไม่หยุดต้องมีน้ำตาไอคนเนี้ยอยากเห็นน้ำตามันสักครั้งอะ
คนนี้คือใครอ่ะเราขึ้นรูปเขาหน่อยไหม ฟื้อ
ขาวดำด้วยนะ
เขาเป็นดีเจ
อ๋อยอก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 
น้องทอยน้องทอยเป็นนักแสดงด้วยไหมน้องทอยเป็นนักแสดงด้วย
ใช่ มันน่าหมั่นไส้คำพูดคำจามันน่าหมั่นไส้ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนถ้าได้ไปแกล้งเองนะเดี๋ยวเราเจอกันนะเข้าใจไหมหืม
เอาแล้วทำไมไม่ไปแกล้งเอง
ไม่เอาฝากพี่ไป
ทำไมอ่ะ
มันเห็นหน้าหนูมันน่าจะรู้แล้วแหละว่าหนูมาแกล้งมัน หนูก็เลยแบบพี่ไงมันไว้ใจพี่ไว้พี่แบบ
แกแล้วต่อไปมันมันจะไว้ใจพี่เหรอ
ตอน ไว้ใจพี่เชื่อหนูรอบนี้หนูขอแบบน้ำตาลูกผู้ชายต้องออกมาบ้างแหละ
แกล้งคนเดียวเดี๋ยววันหลังแกก็จะพูดว่าพี่เป็นคนทำผิดเพราะฉะนั้นแกต้องอยู่ในสายไหม
ได้
เออแกก็โทรสั่งการพี่แล้วพี่ก็จะทำตามสั่งแกเวลา
อ้าวงั้นหนูก็โดนคนเดียวดิงั้นหนูก็เป็นคนสั่ง
เอาก็แกเป็นคนคิดแผนไง
เอาแล้วพี่ไม่ร่วมมือกับหนู
เอาพี่เป็นคนปฏิบัติให้ไง
ทุกคนมันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์ใช่ไหมพี่กุ้ง
พี่ปฏิบัติ
เบื้องหลังมันเป็นกันอย่างนี้นี่เอง
สรุป สรุปสรุปถ้าผลสุดท้ายปุ๊บแกล้งมาใครเป็นคนคิด
พี่เป็นแบบพี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใครจะแกล้งพี่ก็พี่ก็ลำบากไง
นี่ โควิดกินทันที
แต่ละคน แล้วจะเอาแกล้งไงว่ามามา
ก็นี่ไงก็พี่ไปแกล้งพี่คิดเลยหนูจะแบบสั่งคอยสั่งการแบบบอกให้พี่แบบเอาอีกขอหนักกว่านี้อีกขอแรงกว่านี้อีก
แกมันเป็นคนไม่ดีเป็นคน
พี่ไม่ทันแล้วแหละพี่ทำไปกี่คลิปแล้ว พี่มาแบบกลัวเป็นคนดีไม่ทันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออแต่ไม่มีใครเคยแกล้งพี่ได้เลย
อย่าเผลอ
พี่กุ้งวันหลังเอาไหม
เกิดไปแกล้งเขาแล้วโดนทอยมันจับได้ว่าเราแกล้งอยู่อะไรเงี้ยวิ่งหนี
เออพี่ก็แบบทอยพี่ไม่เกี่ยวแล้วพี่ก็ไม่ต้องโยนมาให้หนูนะ
รถยนต์ไปให้ใครกุ้ง
โยนให้พี่กุ้ง
อะไรวะ
แกต้องอยู่กับพี่ตลอดนะเว้ยเดี๋ยวแบบว่าหัวมันเออมันแบบลงพื้นที่เองนะมันทุกทีเป็นคนวางแผนไงแต่ลงพื้นที่เองมันอาจจะแบบประหม่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหนูอยู่ในสายเองไง เออ อืมได้เดี๋ยวหนูอยู่ในสายเป็นเพื่อนพี่เอง
เออ เออแกก็บอกมา ทำอะไรวะ แกแกอย่าแค่อย่าบอกไม่แบบพี่กอดน้องทอยพี่หอม
ไม่ไม่ไม่พี่ต่อยมันพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแฟนคลับน้องทอยมาฆ่าพี่
โทษทีอินไปหน่อย แบบพี่ถีบมันลงไปเลยพี่
พี่ก็จะแบบอะไรนะอะไรนะซันบอกให้พี่กอดบ้าซันพี่ไม่ทำ
นี่ไม่ใช่ไม่ได้หมั่นไส้ส่วนตัว ไม่พี่ไม่แกล้งงั้นไม่งั้นไม่เรียกแกล้งแล้ว
อะไรอะไรละอันนั้นเป็นเป็นการเป็นการอยากทำด้วย
ต้องทำให้มันร้องไห้ เป็นการแบบอยากทำด้วยตัวเองค่ะไม่ได้แกล้งเนาะไม่ถ้าสมมติทำอย่างนั้นนะให้หนูส่งหนูไปแทนก็ได้หนูไปทำให้
อ้าวแล้วคนที่แกคุยอยู่นะคะ เอาลืมไปลืมไปเราจะไม่เผากันโอ้โอ้เมื่อกี้หลุดปากไปตัดลงด้วยนะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไม่ตัดไม่ตัดตัดไม่ได้ตัดไม่ได้
งั้นเดี๋ยวพี่เดินทางไปก่อนเพราะเดี๋ยวนางรอนาน
งั้น หนูส่ง ใช่เดี๋ยวซันขอส่งพี่อ้อยไปก่อน
แต่แกต้องอยู่
ได้เลยพี่ไม่ต้องกลัวหรอกโอ้พี่
อยู่ในขัด เออ ไม่อยากทำเลย
ไม่อยากทำเลยจริงๆนะไปพี่ไป รอดูกัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านของพี่กรณ์หรือว่าคุณพัฒพงษ์ธนาวิสุทธ์นะคะเจ้าของไฮโซปาร์ตี้ที่วันนี้แบบให้เกียรติเราได้เข้ามาดูรถของเขานะคะแต่วันนี้อ้อยจ๋าไม่ได้มาคนเดียวอ้อยจ๋าพาน้องชายมาด้วยทุกคนน้องชายเป็นแบบว่านักแสดงซีรีส์ที่แบบว่าโอ๊ยใครไปที่ไหนสาวๆก็กรี๊ดอะเธอเอ้ยนู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
สวัสดีครับผม อืมเหมือนไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะฮะ
เออ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าที่บ้านพี่กรณ์นะคะมีรถเยอะขนาดไหนแกชอบรถใช่ปะล่ะ
ใช่ชอบมาก
ได้ข่าวว่าเพิ่งถอยพอร์ชมา
ใช่ครับ Porsche Carrera เก้าเก้าสองครับ
เออ
คือตอนนี้ร่ำรวยละร่ำรวยละ
จีบได้ไหมถ้าถ้าสาวๆสนใจจีบได้ไหมยังโสดปะ
อ๋อ จีบได้ครับโสด
เดี๋ยวพี่ขึ้นเบอร์โทรให้เลย
เออ
เออ ศูนย์หกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
ไปแล้วเข้าไปดูกันโอ้ทุกคน แค่เข้ามาก็แบบ เป็นไงอึ้งไหม
เอ็งชอบรถยี่ห้อไหนนะ
เฮ้ยผมชอบชอบพอร์ชอยู่แล้วอะ
อุ้ยนั่นไงพี่กรณ์มาแล้วทุกคนพี่กรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่เลยกรณ์ของเราพี่กรณ์ที่ใจดีที่มายอมเปิดลุงรถอลังการแบบนี้ให้เราดูกันนะคะ
ครับยินดีครับก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับไม่มี
โอ้โห
นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คำว่านิดหน่อยของพี่
นะ
อันนี้ทั้งหมดกี่คันที่ที่พี่กรณ์มี
มีที่พี่รักจริงๆก็มีเก็บไว้ตรงนี้แปดคัน
แปดคัน
อ๋อแต่ที่จริงมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ เขาก็จะมีโรงรถอยู่ฝั่งออฟฟิศด้วยก็
ไอ้
อ๋อ
จะเป็นรถใช้งาน
ที่ไอ้ที่ไม่รักจริงๆนี่ให้แบ่งให้น้องนุ่งบ้างเลย
ก็จะเป็นรถใช้งานประจำอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
อ๋องั้นเราเริ่มแบบไปทีละคันเลยไหม แต่
คือ
มีเจอ
คันต่อ
อันนี้
มัสแตง
ไปนี่ทุกคน
เป็นแบบคู่กับแลมโบเลย
คือต้องแบบว้าวสุด
คือ
ๆเด้ นี่เลย
โอเคพี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยถึงยัง ถึงแล้วใช่ไหมพี่ หนูบอกเลยนะว่าคนอย่างไอ้ทอยอ่ะมันมันมันเป็นคนชอบเรื่องรถมากเว้ยพี่ แล้วแบบบ้านไฮโซที่พี่ไปอ่ะ มันมีเกี่ยวกับรถมันมีรถอยู่ใช่ไหมพี่เลือกคันแพงที่คิดว่าพี่คิดว่าแพงที่สุดเลย จัดมาหนักๆเออ ใช่ใช่แล้วพี่ก็ต้องหลอกมันไปทำอะไรก็ได้แถวตรงรถอะเอาใกล้ๆรถอะพี่ทำอะไรก็ได้ ใช่ แล้วพอมันไปแถวแถวตรงนู้นใช่ไหมพี่ก็ ผลักมันผลักมันผลักทอยอะ ไปใส่รถ เพราะรถคันนั้นราคาแพงมันก็น่าจะเครียดแหละถ้าโดนรถเขาอะพี่รถไฮโซเรามันก็ต้องเครียดอยู่แล้วไม่ใช่รถเรา แต่แบบพี่ก็ต้องเนียนๆนะพี่ หนูแบบขอเนียนๆแล้วก็ขอแรงๆขอหนักๆแล้วพี่พอพี่แบบผลักไปเสร็จใช่ไหมพี่อ้อย แล้วพอมันล้มลงไปเสร็จปุ๊บพี่ก็ทำแบบเฮ้ยทอยมันโดนรถเขารถเขาราคาแพงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพี่ก็ต้องพูดให้มันแบบเวอร์ๆเพื่อที่จะให้มันเครียดไว้พี่ พี่ get ไหม เออพี่พูดบีบมันแบบ ให้มันแบบเครียดจนมันร้องไห้อะ
บอกว่ามีหนึ่งพันคันในโลกใช่ไหมคะ
อืม
พันสองร้อยคัน
พันสองร้อยคันในโลก
พันสองร้อยคัน
แค่เห็นแล้วก็เหงื่อตกแล้ว
เอ่อ Ferrari เอ่อ Challenge Stradale
อืม
ป
อืมี
สองพันห้า ก็เป็นผลิตเป็น limited คือเดิมทีมันเป็นรถแข่ง เขาเอารถแข่งมาทำเป็นรถบ้าน
อ
อื
ื
ม
นะฮะแล้วคันนี้ในต่างประเทศก็ราคาก็ขึ้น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 
ม
คนก็ชอบนะฮะก็สะสมเพราะจำนวนผลิตน้อย
เอางี้
อืม
ในประเทศไทยมีกี่คันครับ
ในประเทศไทยตอนนี้พี่ว่ามีสักสี่คันสี่ห้าคันใช่
โอ้
สี่คัน
แป๊บนึงนะ
สี่คัน
อันนี้ นี่คือแบบแฟนๆต้องแบบต้องดูอ่ะอันนี้
อยู่ที่คันหนึ่งแล้วทุกคนให้ทุกคนทายก่อนว่ากระจกเท่าไหร่อะ
ก็จะเริ่ม ยาก
ทุกคนทายกระจกก่อน ทายทายราคากระจกก่อนนะคอมเมนต์คอมเมนต์ทายราคากระจก
น่าจะเป็นแสนนะ
อ่ะ
เออทายราคากระจกกันทุกคน
เป็นแสน
อ่ะพี่พี่กรณ์ครับเฉลย
พี่กรณ์เฉลยเลยค่ะ
ล่าสุดที่พี่ไปเห็นใน eBay ข้างหนึ่งก็ประมาณสี่แสนกว่าสี่แสนกว่า เออพี่พี่เองก็ยังตกใจ
ใครเดินชนกระจกทีนี่คือแบบเออ
มัน พี่เองก็ยังตกใจว่าโอ้โหมันมันไปได้ขนาดนั้น
อืม
พี่ผมไม่ถ่ายตอนนะผมกลับกันนะครับ กลัวมาก
ถ้าเก่าที่สุดแบบนานที่สุดนี่น่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่า
ครับก็คันคันนั้น เอ็ม จี เอ
ครับ
อ๋อ
นะครับอันนี้ปี
ตามดู
หนึ่งเก้าห้าเจ็ด
ไปโดนนะ อย่าไปโดนรถนะ
กลัวมากเมื่อกี้เวลาเดินผ่านต้องแบบทำตัวเล็กๆ
เอามา
เหยียบแสน
ใบหนึ่งนะ
ใช่เหยียบแสน
เฉพาะใบหนึ่งนะ
ใช่เฉพาะใบหนึ่งอ่ะพี่กรณ์ครับเฉลยครับ
ก็ประมาณ
แสดงว่าผมยังรู้เรื่องรถอยู่
แฟนพันธุ์แท้
เออ
ทุกคนก็เห็นความอลังการของ รถพี่กรณ์นะคะว่าเยอะขนาดไหนนะคะพี่กรณ์
ครับก็ดูกันตามสบายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มา
ได้ค่ะ ไปไปดูกัน ระวังเดี๋ยวไปโดนเขา
โอเคถอย
เฮ้ยพี่
ถอยอะไรเนี่ย
พี่ มันรอยใหม่เลยมันมันอะไรไปดูซิปโป้นี่
ทำท่าไหนบ้างแก
สะดุดปลั๊กไฟพี่
กางเกงใส่กางเกงลืมบอกว่าไม่ต้องใส่กางเกงที่มีนี่มา
เราไม่ได้ดู
ก็ต้องบอกอะทำไงได้อะไม่รู้คันนี้คันแบบคลาสสิกเขาด้วยอะ
ต้องขอโทษพี่เขา
ขอโทษไม่เท่าไหร่เลยทำไงวะลา ดูดิ เพิ่งพามาดูเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมีไหมตอนเรา
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้ว่าพี่แบบ โอ้ย
หรือว่ารถเขามีรอยก่อนหรือเปล่า
ไม่มีนะเมื่อกี้เราเดินมาไม่มีรอยนะ
พี่ดูมีไหม
ไม่มี นี่ปกติดีเขาไม่ค่อยได้
เมื่อกี้ประตูไม่ได้ปิดไว้หรอเราตอนเราเดินไปไม่ได้มี
เมื่อกี้พี่ทอยนั่งไม่รู้ได้ปิดหรือเปล่าไงเมื่อกี้มีทอยนั่งแล้วก็เราไปดูคันเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน
ถ่ายตลอด
ฮัลโหลว่าไงพี่ ตอนนี้มันเครียดอยู่เหรอ มันเป็นไงบ้างอาการมันเป็นไง มันเครียดมากเลยเหรอ ไม่ไม่พี่พี่พี่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันพี่ออกมาเลยพี่ออกมาจากตรงนั้นเลยแบบห่างๆมันเลย ให้มันเครียดไปให้มันโทรหาแม่มันให้มันโทรหาแม่มัน
มาถ่ายงานใช่ไหมแล้วแบบ หนูไปทำรถเขาเป็นรอยอ่ะ รถมัน ไม่เข้าใจว่ามันเป็นรถคลาสสิกอ่ะมันเก่าอ่ะมันรุ่นเก่าอ่ะ มันแพงแบบมันแพงมากอ่ะ รถราคาประมาณ เกือบสามสิบล้านเกือบสามสิบล้าน เป็นเครียด โอ้ยทำไงดีเนี่ยทำไงดีทำไงดี
เฮ้ย เอาไงมาคุยกันก่อนดิปีเราจะเดินจากไปแบบนี้ไม่ได้คนเรา
พวกพี่ก็เสีย connection ด้วย
พี่กับพี่อ๋อมนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ส่วนไหนของประเทศแล้วนะแกถ้าแกหนีเขาไปอ่ะ
แค่เมื่อกี้อ้อยเดินมาบอกพี่กูตัวสั่นหมดแล้วเนี่ย
พี่กรณ์ครับ
ครับ
คือดีว่าเมื่อกี้ผมล้มใส่รถนะครับ แล้วมันเป็นรอยพี่ เดี๋ยวผมชดใช้ค่าเสียหายให้
อ๋อ
เดี๋ยวผมชดใช้ค่าเสียหายให้
ได้ซื้อรถพอร์ตมาคันใหม่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เขาขายคันนั้นมาซ่อมคันนี้ให้พี่กรณ์เขา
อันนี้ค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่คะพี่กรณ์
ค่า
มันต้องทำสีทั้งทั้งคันเลยใช่ไหมคะมันถึงจะ
มันก็จะใช่สีมันก็จะมีเหลื่อมกันถ้าเกิดทำทำไม่ทั้งคัน
อ๋อแล้วสีมันต้องเป็นสีพิเศษเลยนะแกมันต้องแบบ
สีสีมุกกับขาวมุกนิดหน่อย ก็ต้องขายพอร์ตอะแค่ขาย
ใช้มาไม่ถึงเดือนเลยพี่โอ้โหขายแล้วเหรอ
ขายพอร์ตคันนั้นแล้วมาซ่อมสีเขายังให้พี่กรณ์เขาอ่ะ ต้องถาม
มีใครสนใจซื้อไตเจ้าทอยไหมคะ คอมเมนต์ไม่ได้พี่กรณ์ยังยิ้มได้อยู่เลย
พี่กรณ์ไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะ
เออแค่นี้ไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยไม่ต้องไม่ต้องเครียด
นิดหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเราล้อเล่น เอางงงงง
งงงงเอา
มันเป็นรอยเดิมอยู่แล้วครับ แต่ล้มมันล้มจริง
เออล้ม
เริ่มลงจริงแต่รอยเดิมรอยเก่า
มันเป็นรอยเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมไม่โอเคแล้วนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่โอเค
ตอนแรกอะทีมงานแบบว่าเตรียมมาว่าเออเดี๋ยวให้ทอยเดินมาดูคันนี้อีกรอบนึงอะไรเงี้ยตอนแรกอะเราตั้งใจจะให้ให้มันมาเดินตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวแบบว่าพี่จะเดินชนมันแล้วให้มันไปชนรถ แต่ทีเนี้ยมันเดินมาสะดุดก่อน <laughs> มันลงรอยเป๊ะเลยทุกคน เราก็เนียนกันไป <laughs> นะอันนี้ก็พี่กรณ์ก็ช่วยเรา แบบว่า
สมรู้ร่วมคิดเอา
แต่พี่กรณ์ไม่ได้มาสมรู้ร่วมคิดแบบนั้นพี่กรณ์จะสอนมีมีเรื่องมีเรื่องธรรมะที่จะสอนเราว่าเวลาเราเจอเรื่องราวแบบนี้สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรใช่ไหมคะ
ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินใช่ไหมฮะแล้วก็ สถานการณ์ที่เราตั้งตัวไม่ติดอย่างเงี้ยนะฮะบางทีเราจะตกใจในแง่คิดของการที่พี่ปฏิบัติธรรมนะครับก็คือว่าเราต้องรู้สถานการณ์ก่อนแล้วก็สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะครับ
นี่นี่จับจับจับ
สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆทำใจให้สบายก่อนนะครับเรื่องภายนอกเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันคุยกันได้หมดแหละนะครับไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กคุยกันได้แต่ใจที่กระวนกระวายเนี่ย มันไม่มีความจำเป็น ถ้าเราปฏิบัติดีๆแล้วเราจะรู้ว่ามันไม่จำเป็นแล้วยิ่งกระวนกระวายเนี่ยมันยิ่งทำให้ สติปัญญาในการพิจารณาหาทางออกเนี่ยจะยิ่งแคบเข้าไปใหญ่ นะครับคือถ้าเรา สูดลมหายใจเข้าออกคือเหมือนกับเราเรียกสติปัญญาของเรามาแล้วก็ค่อยๆพิจารณาค่อยๆเจรจาปัญหาทุกอย่างครับไม่ว่าเล็ก จน ระดับประเทศแก้ไขได้หมดนะครับแต่ตอนที่เราตกใจเนี่ยใจมันสติปัญญามันไม่ได้คิดมันเหมือนกับว่าตายแน่ๆเรา ปัญหาแก้ไม่ได้อะไรไม่ได้มันมันจะเรื่องราวมันจะวิ่งเข้ามาในหัวนะครับทำให้เราเกิดความทุกข์ ยิ่งทุกข์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ทางออกก็จะยิ่งกลายเป็นว่าหาทางออกได้ยากเข้าไปใหญ่เลย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กรณ์มากเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ที่ทำให้เราได้รับน้องสำเร็จ
ยินดีครับยินดีครับ
มาครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กรณ์ก็จะมาสอนเราเรื่อยๆเนาะในเทปต่อๆไปรายการเราอาจจะเป็นแนวเรียนรู้ธรรมะแนวใหม่ที่แบบว่าเหมือนมีเรื่องราวอะไรให้ให้ทุกคนได้แบบว่าดูก่อนแล้วเราก็จะมีข้อคิดให้อะไรนะคะยังไงก็
ครับได้ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ
ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะ
ครับ
ครับผม
คะจริงๆพี่กรณ์แบบว่าเป็นคนสนุกสนานมากวันนี้อาจจะเป็นเทปแรกพี่กรณ์เลยแบบว่าเขินๆเล็กน้อย
<laughs>
เขินเขิน
นะคะ
เขินๆนิดหน่อย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเทปต่อๆไปว่าเราจะไปไหนทำอะไรกันยังไงเนาะ
ได้
ครับ
ได้ครับ
แล้วก็เจอกันนะคะทุกคนเป็นไง
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ งานนี้ผมบอกแน่มีล้างแค้นครับ
อะไรคือล้างแค้นไม่เข้าใจ
กล้ากล้าล้างแค้นเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณมากคร
พี่กรณ์ขอบคุณ
กรณ์ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
ค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
นะ
เดี๋ยวเจอแน่
สนุก
บอกเลยเจอแน่ๆ
ฮัลโหลพี่ อ้าวพี่เฉลยแล้วเหรอ โอ้ยยังเห็นน้ำตาไม่เยอะพอเลย ทำไมอ่ะมันร้องไห้หนักเหรอแล้วตอนนี้พี่เฉลยไปแล้วมันว่าไงมั่งอ่ะ อันนี้มันรู้แล้วเหรอว่าหนูเป็นคน แล้วมันโกรธไหม ไม่โกรธหรอกเนาะทอย ในที่สุดก็ได้เห็นน้ำตาทอยสักทีเนาะ คลิปนี้ก็ฉันไม่ได้ไม่ได้คิดคนเดียวพี่อ้อยด้วย พี่อ้อยก็เป็นคนคิดเหมือนกันอย่าโกรธกันนะ เนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องซันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะทุกคนอยากให้ซันไปแกล้งใครอีกนะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวซันจะจัดให้แบบเจมๆจะเอาให้หนักกว่าร้องไห้เลย
พี่อ้อย พี่อ้อย แกล้งพี่อ้อย
ใช่คนต่อไปพี่อ้อยแน่นอนค่ะเจอกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ